สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บัวสวรรค์ Channel เหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยนะคะ เมื่อนี้น้องแหม่มจะมาพาพี่น้องเบิงครัวอยู่นานะคะ ตอนนี้เราก็ทำอ่าเฮ็ดแท่นขึ้นแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าจะเป็นยังไงไปดูกันเลยนะคะ อะไรลูก นี่นะคะมื้อนี้ก็ อีกเส้นเคยค่ะ พี่น้องมื้อนี้อีพ่อกะ อ่า เคินหยังก็พ่อนี่ อันกำลังกำลังอัน กำลังเฮ็ดพื้น พื้นเคาน์เตอร์นะคะ กับอ่า สิ่งครัวอยู่หน้านะคะ เฮ็ดกับข้าวนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ แต่ว่าอ่างล้างถ้วยใส่ได้แล้วพี่น้องนะคะ ใช้ได้แล้วเรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็สิ่งเคาน์เตอร์พี่น้อง ครัวตัวนี้มีระยะเวลาทำสามเดือนกว่าค่ะพี่น้องสามเดือนเต็มๆค่ะพี่น้อง สามเดือนกว่าๆนะคะ อุปกรณ์ครบเบิดค่ะ แต่ว่านายช่างบ่ว่างจักเทื่อค่ะ นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะนี่นะคะ เดี๋ยวอ่าถ้าเกิดว่า เสร็จอะไรเรียบร้อยนะคะน้องแหม่มจะมาอัปเดตให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนะคะ ว่าครัวอยู่หน้าของเฮาจะออกมาในรูปแบบใดครัวสามเดือนจะออกมาในรูปแบบไหนนะคะ รอติดตามชมกันเลยนะคะ อันนี้กะน้องแหม่มกะอ่าอัดคลิปมาให้เบิ่ง อ่าการทำเรื่อยๆของแต่ละมือนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ นี่นะคะ อ่ะรอดูขั้นตอนต่อไปค่ะ ว่าจะทำอะไรครัวของเฮาสิออกมารูปแบบใดค่ะพี่น้อง นี่กะพอกำลังวาดนะคะกำลัง กำลังวาดกำลังทาบระยะ ของสิ่งนะคะ ว่ากว้างเท่าใดยาวเท่าใดนะคะ อันนี้เป็นไม้ห้องพื้นก่อนจะ เท ปูนนะคะ ก่อนเทพื้น ห้องครัว เว้าเพราะกระเทิดนี่ติ <laughs> นี่นะคะ อันนี้ก็บรรยากาศรอบๆหน้าพี่น้องหกเป็นหกค่ะ งานสร้างค่ะ เงือแต่ว่าครัวสามเดือนนี่ <laughs> ครัวแล้วแต่อารมณ์สร้างเด้เราอะมื้อใดอารมณ์ดีเฮ็ดมื้อใดอารมณ์บ่ดีก็นอนเว้นเราอะบ่แม่นพี่น้อง บ่ว่างนะคะ คุณพ่อบ่ว่างเลยนะคะ เฮ็ดอันนั้นแล่นอันนี้ตำอันนี้แล่นอันนั้นนะคะพี่น้องแต่ละมื้อแต่ละเว้นนี่บ่ได้อยู่กับที่บ่ได้อยู่อั่น กับที่จักมื้อดอกพี่น้องนะคะ หน่อยกับผู้นั้นเอิ้นหน่อยกับผู้นี้เอิ้นนะคะ เราจะเริ่มบรรเลงการเสียงดังกันเลยนะคะ น่ะ เป็นไงพี่น้องแก้วอะค่ะ แก้ว เสร็จแล้วเราก็จะมาว่างนะคะ ให้มันตรงล็อกหรือบอตรงล็อก นิดเดียว <laughs> คมลงมาเลยวะพ่อ เอาออกอีกสองมิล นี่ แก้ว
มีกระดาษข่มลงไหม
หาปูติ ตัดออกอีกค่ะพี่น้อง มันบ่พอดีนะคะ งานพอดีเลยนะคะ ตัวนี้พอดีเลยพี่น้อง โอเค ซิกแลกพอดีเลยนะคะ เฮ็ดไปเรื่อยๆพี่น้อง แล้วเราก็จะเท เทพื้นแล้วก็สิปูกระเบื้อง แล้วก็จะติดผนังนะคะ ด้านนี้ แล้วก็ด้านนู้นนะคะ เหงื่อไหลไข้ย่อย เงินหลายครัวสามเดือน สงสัยสิ สงสัยสิได้ฉลองครัวใหม่ใส่อัน ใส่บุญบั้งไฟบ่จักเลยนี่ <laughs> เสียงดังเล็กน้อยนะคะพี่น้อง นี่ เลิศ รอชม ขบวนการต่อไปว่าเราจะทำยังไงต่อนะคะน้องแหม่มจะอัดคลิปแต่ละมือให้เบิ่งนะคะพี่น้อง แล้วก็จะเอามารวมกันนะคะ ว่าค่าอุปกรณ์เท่าใดบ่รวมค่าสร้างนะคะพี่น้องค่าสร้างกาแฟสามป๋อง <laughs> สะลือดอกกว่าสามเดือนติพี่น้อง <laughs> อันนี้คือเวลาว่างอีหลีนะคะพี่น้องจึงได้เฮ็ด ได้มื้อละ แนวก็เอาแล้วว่า นะคะโอเคนะคะเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ จะเอาคลิปแต่ละมือมาร่วมกันให้พี่น้องเบิ่งนะคะ อันนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็สิคำนวณงบให้เบิ่งว่า งบหมดเท่าไหร่ อันนี้เบิดเท่าใดนะคะ ประมาณนี้นะคะ พี่น้องผู้ใดอยากแบบ อยากเฮ็ดอยากเอาแบบไอเดียน้องแหม่มไปเฮ็ดก็ได้นะคะ อันนี้ครัวอยู่หน้าค่ะครัวอยู่หน้า แต่ว่าต่อไปก็สิกลายเป็นบ้านในอนาคตนะคะ พี่น้อง อืมก็สิกลายเป็นครัว แต่ก็ตอนนี้เนี่ยเป็นครัวของหน้า แต่ว่าในอนาคตอาจจะเป็นครัวของบ้านนะ ครัวส่วนรวมมันสีนะพี่น้องนะคะ โอเคนะคะ พี่น้องผู้ใดอยากได้แบบไอเดียของน้องแหม่มหรือว่าสีกระเบื้อง สีนั่นสีนี่นะคะ นั่นนู่นนี่อยากได้แบบก็เอาไปทำตามได้เลยนะคะ แบบคิดเองพี่น้องนะคะ คิดเองกับอีพอนะคะเฮ็ดไปเรื่อยๆนะคะบ่งามหรอกพี่น้องแต่ว่าพ่อได้เก็บพ่อได้ใส่นะคะพ่อได้เอาไว้ถ้วยไว้บวงอยู่ไฮ่อยู่นาเนาะพี่น้องเนาะ โอเคนะคะ สวัสดีพี่น้องอีกเช่นเคยค่ะเมื่อนี้น้องแหม่มก็จะมาอัป อ่าเดตของครัวนะคะ ว่าตอนนี้ไปถึงขั้นตอนไหนแล้วนะคะตะแก้วเฮ็ดฮอดขั้นตอนใดแล้วพี่น้องว่างเลยยังนะคะเงือดไหลครัวสามเดือนพี่น้อง <laughs> ครัวของเรามีชื่อว่าครัวสามเดือนนะคะ พี่น้องโอเคนะคะเมื่อนี้ค่ะน้องแหม่มก็ได้ไปซื้อของเขาครัวนะคะ เนี่ย อันละยี่สิบบาทนะคะ เอามาตกแต่งเอาพี่น้องเออแนวใส่สอนใส่บวง ใส่มีดอืมล้างทุ่งล้างถ้วยยังบ่ทันเป็นสัดเป็นส่วนพี่น้องนะคะ แต่ว่าตอนนี้เฮาสิมาเบิ่งว่าตาแก้วทำอะไรนะคะเพิ่นเฮ็ดหยังมื้อนี้แน่นะคะ แล้วก็ขั้นตอนไปถึงไหนแล้วลายกระเบื้องเฮาจะเป็นลายไหนนะคะ พี่น้องโอเคนะคะ เดี๋ยวน้องแหม่มจะพาพี่น้องไปดูกันเลยนะจ๊ะ ควบคุมการ ผลิต <laughs> ผลิตผลงานโดยคุณยายกวางนะคะ คุมตาแก้วพี่น้องนะคะ โอเคนะคะ ไปดูคุณตาทำอะไรนะคะ โอเคนะคะ ตอนนี้กะอีพ่อเพิ่นได้ทำการ เอ่อเอากระเบื้องวัดนะคะ วัดขนาดทาบขนาดนะคะ เพื่อที่จะทำการ ตัดนะคะ พี่น้องตัดให้มันแบบลงล็อก ลงรอยนะคะ พี่น้องเป็นสัดเป็นส่วนนะคะ ตอนนี้ค่ะ เมื่อนี้พ่อก็ได้เทแบบพื้นเรียบร้อยแล้วนะคะ เทพื้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ เป็น หน้าที่ของการวางกระเบื้องนะคะ เพื่อที่จะให้ได้ระดับนะคะของมันนะคะ พี่น้องเป็นไดคะลายกระเบื้องสวยบ่เออสวยสำหรับน้องแหม่มนะคะ ผู้อื่นบ่จัก <laughs> สวยสำหรับหนูแล้วนะคะแหม่มหนูมักอ่าคั่วแบบขาวๆแบบสะอาดสะอาดนะคะกะสิพี่น้องเบิ่งอ่าเบิ่งใกล้ๆนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ นี่นะคะพี่น้องเป็นไดกระทัดรัดนะคะ พี่น้องพ่อจักเม็ดนี่พ่อสี่คูณเท่าไหร่ ขั้วนี่ไหม สี่คูณสี่บ่
บ่
เข้าเติร์นี่เท่าไหร่ จักคิดบ่ออกสามเมตรกว่า บ่
สามเมตร กว้างเมตรสามสิบ
กว้างเมตรสามสิบนะคะ พี่น้องนี่นะคะขั้วน้อยๆค่ะ อยู่หน้าพ่อได้แบบเก็บสิ่งเก็บของนะคะพอทั้งไตเปิดเบิ่งได้ละบ่ ดูด้านในกันนะคะ นี่ด้านในก็สิเป็นประมาณนี้พี่น้องยังบ่ทันได้เก็บความ อ่าละเอียดเรียบร้อยนะคะ เพราะว่าไม้อยู่เทิงๆก็บ่ได้ตอกลงนะคะ พี่น้องตอนนี้เขาก็ทากระเบื้องก่อนอันนี้ยังยังบ่ทันได้ปูยังบ่ทันได้ยาแนวนะคะ ตอนนี้คือ อ่าเฮา วางกระเบื้องก่อนนะคะ อันนี้คือ ด้านในนะคะ มีทุบพี่น้องสองบานนะคะ อีกบานหนึ่งพอได้แบบเก็บสิ่งเก็บของเก็บถ้วยเก็บบวงเนาะพี่น้องเนาะของอยู่หน้าก็สิบ่หลายนะคะเพราะว่าเอาไว้ในบ้านนะคะของอยู่หน้าก็สิเท่าเท่าที่จะอยู่หน้าได้นะคะพี่น้องเอาออกมาหลายกับบ่อันนี้นะคะในอนาคตอาจจะเป็นครัวส่วนรวมค่ะ <laughs> มันก็ต้องเป็นจังซั่นแหละพี่น้องครัวส่วนรวมของครอบครัวนะคะน้องตัก น้องตุ๊กติ๊กน้องแหม่มนะคะสามสาวโอ้ยสองสาวหนึ่งหญิงนะคะโอ้ยบ่แมนว้ายไปเบิดแล้วสมองหนู <laughs> สองหญิงหนึ่งชายนะคะน้องไส้หล่านะคะ อาจจะเป็นครัวส่วนรวมนะคะ เว้ากันแล้วว่า เฮ็ดครัวแล้วสิมากินข้าวอยู่หน้าพี่น้องเออครัวในบ้านก็สิเฮ็ดแต่กับข้าวยามเช้านะคะ นี่นะคะก็จะประมาณนี้นะคะลายกระเบื้องของน้องแหม่มก็จะประมาณนี้นะคะ อ่านะคะก็จะแมทๆกันนะคะแล้วก็ล่อแล้วก็ล่อลายแปะผนังนะคะ แปะผนังนะคะ อย่าลืมนะพี่น้องครัวนี้มีชื่อว่าครัวสามเดือนนะคะพี่น้อง <laughs> นะคะอันนี้ก็น้องแหม่มอัปเกรดให้เบิ้งเรื่อยๆแต่ละมื้อนะคะตอนนี้ก็ขั้นตอนการปูกระเบื้องพื้นนะคะพี่น้องนะคะโอเคนะคะเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปจะเป็นอะไรนั้นก็มาดูข้างนอกค่ะตอนนี้ตะแก้วกำลัง อีพอกำลังแบบแซ่แซ่กระเบื้องผนังเป็นบ่พอตัวนี้ แซ่กระเบื้องผนังนะคะพี่น้องนี่นะคะ สีกระเบื้องของเรายังบ่ชัดเจนปานใดพี่น้องเพราะว่า อันเฮายังอัน มันยังมืดๆอยู่ยังบ่ได้ปูแบบเป็นรูปเป็นร่างจังซี่นะคะพี่น้อง โอเคนะคะตอนนี้ก็ ทำการแปะกระเบื้องไว้ตัดบอกตัดมุมว่านั่นนู่นนี่อันนั้นอันนี้ซ้ำใดประมาณนั้นประมาณนี้นะคะพี่น้องก็จะประมาณนี้นะคะโอเคนะคะเดี๋ยวน้องแหม่มจะมาอัปเกรดให้เบิ่งเรื่อยๆของแต่ละวันนะคะว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ สำหรับมื้อนี้กะ เอาไว้สำหรับก่อนเดี๋ยวห้องจังเบิ่งขั้นตอนตอนต่อไปนะจ๊ะ ตอนนี้ตาแก้วกะเริ่มทำการผสมปูนแล้วนะคะ คนคนคนแล้วก็คนคนคนค่ะ สร้างผู้เดียวค่ะพี่น้อง สร้างมือละร้อยอย่างพี่น้อง <laughs> ออกกันหนึ่งตำอันหนึ่งนะคะพี่น้อง นี่นะคะเราผสมปูนแล้วฮักกะสีมาปูกระเบื้องกันต่อนะจ๊ะ นี่พี่น้องนะคะทำการเทเรียบร้อยแล้วนะคะ นั่นก็จะประมาณนี้นะจ๊ะ จวดจวดตะแก้วจวด คนเดียวก็เสร็จได้แล้วว่ะเออ แก้ว ประมาณนี้นะจ๊ะ วับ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 เทลงไปให้มันเต็มหู สุหูสุแจนะคะ ขั้วผ้าจวดสามเดือนพี่น้องเอ้ย <laughs> ปุ๊กปุ๊กปุ๊ก พอออก นั่นแน่ นี่นะคะ ฉาบฉาบฉาบแล้วก็ฉาบต่อไปนะจ๊ะ หลังจากนั้นเขาจะจะเอากระเบื้องลงปูค่ะ อันนี้มันก็อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งแต่ละขั้นแต่ละตอนนะคะ ของแต่ละวันนะจ๊ะ นี่นะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้วิดีโอนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าครัวเสร็จสมบูรณ์นะคะน้องแหม่มจะมาอัปเดตให้เบิ่งพี่น้องแบบเต็มรูปแบบนะคะเต็มรูปแบบบอกซะยิ่งใหญ่เลย <laughs> นะคะพี่น้องกะเดี๋ยวน้องแหม่มจะมาอัปเดตให้เบิ่งนะคะสำหรับวิดีโอหน้านะคะ แต่ว่าวิดีโอนี้ก็ขอหยุดการอัดคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเบิ่งความคืบหน้าซ้ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าน้องแหม่มจะอัดเต็มแน่นอนว่าเสร็จยังไงรูปแบบยังไงนะคะ อย่าลืมติดตาม อี พี หน้าก็แล้วกันนะคะ แล้วก็น้องแหม่มขออนุญาตขอบคุณพี่น้องนะคะ คนที่บอกกดขามโฆษณาของน้องแหม่มเด้อแล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกหม่องทุกบอน เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ผู้ติดตามเก่าผู้ติดตามใหม่ขอบคุณทุกๆแรงเชียร์แรงใจนะคะสำหรับวิดีโอนี้คลิปนี้คลิปครัวสามเดือน อี พี หนึ่งก็ขออนุญาตเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและก็สวัสดีค่ะบ๊ายบาย